อ่ะเรามาดูเหตุการณ์ของข้อนี้กันนะครับ กิจการซื้อเครื่องตกแต่ง สองหมื่น บาทนะครับ อายุการใช้งาน สิบ ปีนะครับ ซื้อเครื่องตกแต่ง สองหมื่น สองหมื่น นี่คือราคาเลยโลก ราคาทุน ซื้อเครื่องตกแต่ง สองหมื่น นะครับ อายุการใช้งาน สิบ ปีนะครับ อันนี้คืออายุที่คาดว่า จะใช้งานได้นะครับ ทั้งหมด สิบ ปีนะครับ โดยกิจการนะครับ คาดว่าจะมีการ ประเมินนะ เมื่อครบ สิบ ปีแล้วเนี่ย ก็คาดว่าเออไอ้เครื่องนี้มันคงจะประมาณ สองหมื่น บาท อันนี้คือมูลค่าคงเหลือหรือราคาซากนะ บางหนังสือบางเล่มจะเรียกว่าราคาซาก หนังสือบางเล่มเรียกว่า มูลค่าคงเหลือนะครับ โดยการซื้อเครื่องตกแต่งนี้ซื้อเมื่อ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด นะครับ เราปรับปรุง สามสิบเอ็ด ธันวาหกเจ็ด นะครับ อ่ะ มา อันดับแรกเราต้องคำนวณ ในส่วนของ ค่าเสื่อมราคาก่อนนะครับ ค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง อันดับแรกเราต้องคำนวณก่อนนะครับ เครื่องตกแต่งนี้เนี่ยเราจะต้องคำนวณค่าเสื่อมราคา สูตรของการคำนวณค่าเสื่อมราคาต่อปีคืออะไรลูก ราคาทุนลบ มูลค่าคงเหลือหรือราคาซากเนาะ แล้วก็หารด้วยอายุการใช้งานที่เป็นปีนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ราคาทุน สองหมื่น ลบราคาซาก สองพัน หารด้วยอายุการให้ประโยชน์ สิบ ปี นะครับ ดังนั้นเราจะได้มูลค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่ลูก ต่อปีเท่าไหร่ สองหมื่น ลบ สองพัน เราจะได้ ใช่หรือเปล่าสำโรงอีกทีสิ สองหมื่นลบสองพันโลกอีกทีให้โอกาสอีกครั้ง ให้โอกาสอีกครั้งลูก
Okay. Okay. Yeah.
สองหมื่น ทำไมยอดของเรามันเหลือน้อยจังเลยลูกสองหมื่นลบ สองพัน หาร สิบ ให้โอกาสอีกครั้ง <laughs> ให้โอกาสอีกครั้ง ไม่ใช่แปดร้อยให้โอกาสอีกครั้งอ้ามาแล้วพันแปดถูกต้องนะครับ ก็จะได้พันแปดร้อย บาท ต่อปี โอเคเนาะ นะเราใช้เครื่องตกแต่งไปพันปีละประมาณพันแปดทีนี้จะบอกพวกเราว่า กรณีข้อนี้เราซื้อหนึ่งมกราเราปรับปรุงสามสิบเอ็ดธันวาแสดงว่าการใช้งานของเราเต็มปีนะครับ อ่าแสดงว่าเราใช้งานเต็มปีนะถ้าเราใช้งานเต็มปีเนี่ยเราก็เอาพันแปดไปตอบได้เลยนะครับ โอเคเนาะ แต่ถ้าเราใช้งานไม่เต็มปีก็ ก็ค่อยไปคำนวณหาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราใช้กี่เดือนแต่ข้อนี้เราใช้งานเต็มปีนะครับเราก็ตอบได้เลย อ่ะเราก็ทำการ ปรับปรุงได้เลยนะครับเดบิต ค่าเสื่อมราคา เดบิต ค่าเสื่อมราคา เครื่องตกแต่งรู้เลยว่าไม่พอ ซึ่งค่าเสื่อมราคานี้นะครับ จะอยู่หมวดห้า เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็บันทึก เครดิตนะครับ ค่าเสื่อม ราคา สะสม เครื่องตกแต่ง อยู่หมวดหนึ่งนะครับ พันแปด เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมจะอยู่หมวดหนึ่งนะครับ ถ้าค่าเสื่อมราคาปกติอยู่หมวดห้านะครับ